เป็นไรพี่อารมณ์เสียแต่เช้าเลย
โดนมอไซค์ตัดหน้ารถมา กระจกรถก็ไปเฉี่ยวเสาไฟฟ้าอีก แล้วเนี่ยประกันก็หมดไปเมื่อวาน ไม่รู้จะต่อที่ไหนต่อกับใครต่อยังไง เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็เยอะ ไม่รู้จะไว้ใจใครได้อ้อม
เราช่วยคุณได้ค่ะ ต่อประกันภัยรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อกับบริษัท พี.วี.เค.มอเตอร์ จำกัดไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด เพียงแค่คุณส่งเอกสารผ่านเราสามารถเลือกเบี้ยประกันจากบริษัทประกันภัยชั้นนำโอนเงินผ่านบัญชีบริษัท หรือชำระที่บริษัท พี.วี.เค.มอเตอร์ จำกัดทุกสาขา รอรับกรมธรรม์ที่บ้าน หรือสามารถเข้ามารับที่บริษัท พี.วี.เค.มอเตอร์ ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ ใหม่ นันทพร จรุนศรี ผู้จัดการทีมต่อประกันภัย บริษัท พี.วี.เค.มอเตอร์ จำกัด
แล้วต้องติดต่อยังไงครับ
โทร 085-199-2826 Line ID PVK Insurance แอดไลน์เลยไหมคะ บริษัท พี.วี.เค.มอเตอร์ จำกัด รับต่อประกันภัยรถยนต์ พรบรถยนต์ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อได้แล้ววันนี้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร Line ID หรือจะสแกน QR Code ตามที่หน้าจอขึ้นได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ